สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก ผมขึ้นไปสัมผัสความหนาวที่เชียงราย ตั้งแต่ วันศุกร์ อยู่เชียงรายศุกร์เสาร์แล้วก็กลับมาเมื่อวานนี้เอง ขาไปนั้น ไปเครื่องบินส่วนตัวของคุณสุภาพเป็นเครื่อง บิน2เครื่องยนต์ ลำเล็กนั่งได้4คน ผมก็นั่งในที่นั่งโคไพลอตตามที่เคยบินกับคุณสุภาพ มาโดยตลอด เครื่อง2เครื่องยนต์นี้ คุณสุภาพสามารถติดตั้งอุปกรณ์ ในการ เดินอากาศ ให้บินได้คนเดียวได้ เพราะฉะนั้น เราเองก็ไปนั่งคู่ เพื่อจะได้เซฟที่นั่ง แต่เครื่องบินมันเล็กครับ ตัวเล็กมาก เวลาจะขึ้นไปเนี่ยเหมือนขึ้นเครื่องบินรบ คือจะต้องมีบันไดปีนขึ้นไปที่บนปีก แล้วเปิด หลังคาที่นั่งขึ้นไป หย่อนตัวลงไปแล้วก็ปิดหลังคา ถึงจะเริ่มออกบินได้ เครื่องสองเครื่องยนต์ที่ สุภาพเอามาเนี่ยเพื่อจะมาฝึก สำหรับจะรับ เครื่องสองเครื่องยนต์ใหญ่ เขาก็บินอยู่คนเดียว เราก็นั่งไปแต่ความเร็วมันช้าครับ มัน150 นอตเท่านั้นต่อชั่วโมง ไปถึงเชียงรายเนี่ยถ้าเป็นเครื่องบินไอพ่นจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกับ20 นาที แต่เครื่องสองเครื่องยนต์เล็ก ที่ไปเนี่ย มันเป็นเครื่องที่ไม่มีระบบปรับความดันในห้องโดยสาร ก็บินได้สูงแค่10,000 ฟุต ใช้เวลาบินทั้งหมด2 ชั่วโมงครึ่ง ผมต้องนั่งอยู่ในที่นั่ง ขยับเขยื้อนอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเล็ก พอไปถึง เชียงรายเนี่ยนะครับต้องช่วยกันดึงตัวผมจากที่นั่ง ค่อยๆออกมาเรียกว่าเดินไม่เป็นเลยทีเดียวแล้วครับ ขากลับผมก็เลย มาเครื่องการบินไทยจากเชียงราย นั่นก็เป็นการเดินทางในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ไปที่เชียงรายนั้น เราได้ดูการถ่ายทอด เทนนิส ออสเตรเลียนโอเพ่น คู่มาเรียซาราโปวานั้น เราอยู่ในระหว่างเดินทางก็ไม่ได้ดู แล้วก็เขาก็ไม่ได้นำเอามา replay ให้เราได้ดู มาได้ดูเอา คืนวันที่ยกโควิช เล่นกับ เฟเดอเรอร์ ก็ นั่งดูกันที่หน้าจอด้วยความตื่นเต้น ในที่สุด ท่านก็ทราบแล้วนะฮะว่ายกโควิชสามารถที่จะเอาชนะเฟเดอเรอร์ได้ หลังจากที่พยายามอยู่เต็มที่ จนกระทั่ง ใช้ความหนุ่มความ เรียกว่าแคล่วคล่องว่องไว ทำให้ เฟเดอเรอร์ ซึ่งอายุมากกว่า 6 ปี ก็ต้องแพ้ไปอย่างสูสี นั่นก็ ทำให้ ยโควิชนั้นได้เข้าไปชิงกับซองก้า สำหรับซองก้าที่เล่นกับนาดาลนั้นผมได้ดู ก็เลยเห็นว่า เป็นคู่ชิงที่เหมาะสมที่สุดนะ ก็ตั้งหน้าตั้งตาคอยชมกันอยู่ แล้วก็ได้ชมสมใจ เมื่อตอนที่ กลับมากรุงเทพเมื่อวานนี้เองตอนบ่าย 3:30 น.เขาก็ มีการถ่ายทอดสด ชิงชนะเลิศ ระหว่าง ยอกโควิชกับซองกา ผลก็เป็นอย่างที่ท่านได้ทราบแล้ว ก็เจียนอยู่เจียนไปเหมือนกัน เพราะว่าซองก้านั้น มีลูกเสิร์ฟที่ดีมาก ยอกโควิชนั้น อาศัยความเก๋า ก็ทำให้ชนะผ่านไป ถึง4 เซตด้วยกัน ทำให้ ยอกโควิช ได้เป็นแชมเปี้ยนแกรนด์สแลมออสเตรเลียนโอเพ่นสมปรารถนา หืดขึ้นคอเหมือนกันแหละครับกว่าจะได้ขึ้นมา เขาถ่ายให้เห็นครอบครัวของยอกโควิช ในที่สุดเขาก็ได้เป็นแชมป์ ส่วนซองก้านั้น อาศัยเรียกว่า ความ สดความแรง แต่เรื่องของ ความเก๋ายังสู้ยอกโควิชไม่ได้ เพราะเขาเพิ่งขึ้นมาจาก38ของโลก จากนั้น ในการที่ได้เป็นคู่ชิง แล้วก็เป็น ที่สองแพ้ยอโควิชก็ทำให้เขาเลื่อนอันดับจาก38ขึ้นมาเป็น18ครับ เป็น18เป็นอันดับที่18ของโลกแล้ว ส่วนยอโควิช ตามปกติ ก็ควรจะขึ้นไป คงจะไม่ได้มือหนึ่งหรอก เฟเดอเรอร์ก็คงยังจะเป็นอยู่ เรื่องการจัดอันดับนี้เราไม่มีความรู้ เพราะรู้แต่เรื่องการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นเท่านั้นเอง